สวัสดีค่ะ พบกับน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะทุกคน วันนี้นะคะน้องมิ่งมาที่เทนะคะทุกคน แต่ว่าไม่เห็นรถเห็นคนไปดูคนกัน มีรถไปได้ พบกัน เย็นวันอังคารนะคะ สวัสดีค่ะ อู้
เอาไม่ก็ขนต้นมะละกอไปเมื่อกี้เนี่ยใช่เหรอ เอาไม่รถเมื่อกี้ก็วิ่งไปนี่เนี่ยไม่ใช่
คะ
เอ้าเมื่อกี้อะอะไรผ่านไปเหรอ <laughs> อุ้ยตายสวัสดีจ้าสวัสดีน้องใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เขิน
สวัสดีน้องใหม่จ้าอุ้ยตายเขาพากันหนีจากอีลาไปแล้วลูก
เข้าไปตะกี้นะคะ
แมนเขาไปใส่ใส่ใส่ตีห้า
สวัสดีค่ะ
แมนแต่บ่ฮู้ว่าถามว่าไปยังบ่ฮู้ดอกเด้อเขาปะปะเขาก็ปะปะเขาก็ไปเขาได้พากันได้เบิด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 ไปแล้วเขาก็ไปเบิดแล้ว
หนูเพิ่งเลิกเรียน
ไม่เป็นไรค่ะ อุ้ยตายสงสารจังเลยเนาะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรายังอยู่กันได้อีกยี่สิบนาที
<laughs>
เดี๋ยวก็เริ่ม
โอ้ยวันนี้ได้กี่เที่ยวคะเนี่ย
ยังไม่ได้รวมเลยโคกระเหยด้วยสายตีสี่ด้วย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก
ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก น่าจะประมาณเท่าไหร่คะน่าจะให้หน่อยค่ะ
อย่าน่าจ่าสิ
<laughs>
ทำไมต้องน่าจ่าล่ะ
โอ้ย
เนาะเอาคุณปู่มาตากก็เป็นงี้แหละเราวิ่งไกลด้วยแหละโอ้หน้าฝนก็ยวนๆกันไป
รถรถคุณปู่ <laughs> คุณ
เนาะ รถคุณปู่ แต่ขอโทษนะที่ไปถ่ายคุณปู่ไม่ได้ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนด้วยเออขอโทษขอโทษผ่านเอ่อจากจากหัวหน้าโจยเนาะเอ้ยแต่ถ้าคิดถึงก็โคระเหยจ้าไปหากันได้แต่
ค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวไปแน่นอนค่ะ
อืมแต่ถามว่าให้ไปถ่ายที่ตรงนี้ให้เราเราเราขอเป็นส่วนตัวนิดนึงแค่แค่ที่เดียวที่เหลือก็บุฟเฟ่ตามสบายจ้าจ้าจะจกกินตับแบบบุฟเฟ่ก็เชิญจ้า
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ จะกินตาม <laughs> ไปแน่นอนค่ะตามติดตลอดค่ะ
โอเค ค่ะตามติดตลอดขอบคุณนะคะที่ตามติดค่ะยินดีที่ได้รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ตายแล้วเสียงแอปสาวสองเหมือนเจ้าหนาโอ๊ย
<laughs>
อะไรเจ๊
อะไรเจ๊
โอ้ไม่เป็นตัวเราเลยเนาะ
<laughs>
เราต้องแบบคอมเมนต์คอมเมนต์ไปเอ
คอมเมนต์คอมเมนต์
อมาเวอร์มาเวอร์มามาบอกกันหน่อยมายาวมายาวมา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 
ตามกันไปค่ะทุกคน
มามามาสงสารน้องใหม่สงสารน้องใหม่แต่น้องใหม่ไม่ได้คลิปจ้า
<laughs> ค่ะ
จัดให้
คันสีม่วงนะ
ยาวมายาวมายาวมา เอ็ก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  เลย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 
ยิ้มไม่หยุดเลย เออ อ้าว
น้องใหม่ไม่ได้คลิปไงน้องใหม่ต้องได้คลิปก่อน
<laughs> ตามติดนะคะ ตามติดเจ๊พึ่งนะคะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไป
ไปเลย โอ้ระดับสั่งการนะคะเนี่ย <laughs> สุดยอด <laughs>
ไป
โอ้
เช็คเที่ยว
โอเคค่ะ ไปกัน ไปเช็คเที่ยวกัน
ถอยมาถอยมา
อ้าว
เอาเห็นอุ้ยอะไรนี่ เลขที่ออก เก้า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 เจ็ดค่ะ ไม่อยากจะพูดเพราะนะจ๊ะแต่ก็บอกเลยเลข มากเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ยรู้กันเนาะค่ะ มากเลยค่ะ โอ้ย
ไม่ดีเลยนะคะแบบนี้
ไม่ค่ะ ใครถูกดีใจด้วยแต่หนูไม่ถูกค่ะ
ถูกค่ะ ถูกกิน
ถูกกินค่ะได้กำไรจากงวดที่แล้วงวดนี้ถูกกรินค่ะ
น้องน้องกลับไปเนี่ย
อ่ะอ่ะเอารถเขาจะมารถเขาจะไป
อย่านะ
มาได้ไปได้ โอเค โอ้ย เนาะ แต่ใหญ่ซื้อเยอะไปจะเพิ่งซื้อ ซื้อหกแปด มันออกเก้าแปด
หกแปด
เลขหกกลับหัวเป็นเลขเก้า
ใช่ค่ะ
เสียเนตรบอกแล้วบอกว่า เจ๊พึ่งเลขหกกับเลขเก้าเลขเดียวกันเด้ออย่าลืมกลับนะ ซื้อกลับหัวน่ะ ไม่ชอบค่ะ ก็เลยถูกเขากรินค่ะ
ถูกกรินเลยนะคะ
ถูกกรินค่ะนี่โมโหเลยเต้ โงุดหงิดนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก กำไรงวดที่แล้วเอาไปหมดเลย เจ็บตับ อุ้ย
ถูกกินเลยงวดนี้
ก็กินจ้า กิน แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก เสียดายเนาะแต่มันก็เสียดายนะเจเนตบอกแล้วนะตอนกินข้าวเที่ยง
<chuckles>
แต่นะเพิ่งว่า ออกหรอกออกหกแปดนี่แหละหนูชอบอันนี้แหละ
แล้วเป็นไง
งับ
<chuckles>
แรงงับ บ่ได้กินเลยบ่ได้กินของเขาค่ะ เออชีวิตนี้ต้องดิ้นรนต่อไป เนาะ ค่าในหน้าไม่มีเพราะหวยแดง
<chuckles>
ปล่อยให้เขากินบ้างเถอะ ใจสิบห้าวัน
<chuckles>
ให้เวลาทำใจสิบห้าวันอ้าวถูกเปล่าเอออาทิตย์แรกเจ็บตับจ้าโอ๊ยโกรธจ้าไม่ซื้อ
แก้ว
ยังไงก็ไม่ซื้อ พออาทิตย์ต่อไป เริ่มคำนวณตัวเลขจ้าเป็นไหม เอฟ ซีเป็นไหมจ๊ะ
เป็น เป็น
เออ
หนูเป็น
ยายพึ่งก็เป็น
<chuckles>
อาทิตย์แรกยายพึ่งทำใจฉันไม่ซื้อหรอกงวดหน้าฉันจะซื้อน้อยลง พอ อาทิตย์ต่อไปโอ้ยได้เยียวยาจิตใจได้สิบวัน วันที่สิบเอ็ดคำนวณตัวเลขอู้วันนี้ฉันฝันติ๊กจ้ะ โอ้ นี่คือตัวตนจริงๆ
เฮ้ยหนูชอบอ่ะหนูเอฟ
เออ
ซี ค่ะเจ๊
โอ้ยมี มี มี เอฟ ซี อยู่ อยู่อยู่กรุงเทพ โอ้จะเล่าอะไรให้ฟังเด้อด้วยความที่
ค่ะ
น้องสาวพี่พึ่งน้องสาวนะพึ่งเป็นเขาเป็นช่างเสริมสวยเป็นช่างตัดผมแบบวินเทจของผู้ชายเป็นน้องน้องผู้หญิงแต่นางสวย
ค่ะค่ะ
เออเขาสวยกว่าเราน่ะเขาเออถ้าถ้าถามว่าน้องพี่น้องกันไหมถ้าเดินด้วยกันเขาบอกว่าไม่ใช่
โอเคค่ะค่ะ ไม่ใช่
ทีนี้เมื่อเอาก็เอ้ยไม่ไม่ได้พูดเมาส์มอยซอยก้าวอะไรหรอกแต่ด้วยความที่อยากเล่าให้ฟัง ความบังเอิญเนาะเขาไปตัดผมแล้วเขาบอกว่าเขารู้ว่าช่างช่างคนนี้ที่ว่าเป็นน้องสาวเนาะเขาบอกว่าช่างช่างได้เอออยู่บุรีรัมย์เหรอค่ะหนูอยู่บุรีรัมย์อยู่อำเภอบ้านกรวด
ค่ะ ค่ะ
อุ้ย พอดีเป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี อ่า คนขับแมคโครอ๋อหนูก็มีพี่ พี่พี่อ่าพี่ชายขับแมคโครเหมือนกันค่ะด้วยความบังเอิญเขาเป็นช่างเขาคนนี้ก็มาตัดผมคนนี้ก็เป็นช่างเนาะทีนี้เขาก็คุยกันไปเหมือนเขาก็คอยคิวคอยตัดผมเนาะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
เขาก็คุยกันไปทีนี้เขาบอกว่า เออคนขับแมคโครที่เป็นที่ที่ผมเป็น เอฟ ซี น่ะเขาอยู่อยู่บ้านกรวดนะ ทีนี้ น้องสาวเราอันนี้นางโทรมาเนาะนางบอกว่า ตอนคุยกันมันก็เหมือนแบบเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะพอแต่เขาบอกว่าเขาก็เลยเปิดเปิดช่อง YouTube เออให้ดูเนี่ยคนนี้เขาก็เลยบอกว่า น้องสาวเราเลยบอกว่าอันเนี้ยคือพี่เขยหนู
ค่ะ
แล้ว อุ้ยอันเนี้ยแล้วแล้วเนี่ยเจ๊พึ่งเขาก็บอกพูดถึงเจ๊พึ่งทีนี้น้องสาวเราเลยบอกว่า พี่สาวหนูค่ะเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ฮากระจายเลยจ้ะ ก็เขาบอกว่า ไม่ใช่ ก็ก็อื่นอื่นอาบน้ำมีคลอรีนเนาะบ้านเรามันบ้านนอกเออทีนี้เราก็อื่นก็ขาวอื่นสูงอื่นสวย
จ้ะ
พอตัดภาพมาหาเราพรึบ แม่เอ้ยทำไมฉัน เนาะเขาเลยบอกว่าจริงเหรอใช่ค่ะอ่าที่เจ๊พึ่งน่ะคือพี่สาวหนูและพี่โจยน่ะคือพี่เขยหนูเองเขาเลยบอกว่าอุ้ย มันเป็นความบังเอิญที่อยู่ๆคุยกันแบบคนละเรื่องเนาะเขาก็คุยกันไปพอเนี้ยดันมาเป็นเรื่องเดียวกันแต่ก็เลยบอกว่าเออนั่นแหละพี่เขยหนูเขาก็
จ้ะ
อืมก็เราก็เลย เขาเลยบอกว่าเขาอยากได้เสื้อเขาบอกว่าอยากได้เสื้อ
ค่ะค่ะอย่าได้เสื้อ
น้องสาวเราก็เมาส์มอยซอยเก้าโอ้ยพี่หนูเดี๋ยวหนูจะขอกับพี่หนูให้นะโอ้ยเป็นความบังเอิญไง
ค่ะ
เขาก็โทรมาแล้วก็บอกว่าเออนี่ เราเรายังไม่ได้ขอ ของเออเขาจะเอาของของตาดำกรีนด้วย
<laughs> แต่
นี่ ตาดำกรีนยังไม่ได้ทำเสื้อให้ ไอ้เราทางนั้นก็รับปากไปว่าจะเดี๋ยวจะให้จะให้มาครึ่งปีแล้วยังไม่ถึง <laughs> โอ้แต่ก็แต่เนาะเอามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์กับเรามากเลย
ใจมันก็ ใช่ค่ะมันบังบังเอิญแล้วมันก็เจอกันเลย
เออ คือ เขาอยู่เขาก็ทำงานอยู่กรุงเทพเนาะแล้วก็ไอ้น้องเราก็ไปตัดผมโอ้ย แต่ น้องเรามันก็ไม่เหมือนเราจริงนะก็ถูกแล้วที่เขาไม่อยากเชื่อเรานะเออแล้วเรา
จบแล้วค่ะ <laughs>
จบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะพี่พึ่ง
อันนี้นะคะ
อ่าแล้วตัดหน้ามาที่พี่สาว <laughs> ดังนั้นเรื่องเมื่อกี้คือเรื่องจริง
ค่ะ
แล้วก็ไม่แปลกที่เขาจะไม่เชื่อเราเนาะ
<laughs> โอเคค่ะ โอเค
ได้เท่าไหร่ลูกมัวแต่เมามอยซอยเก้าอันนี้พี่ชายฉัน
<laughs>
พี่ชายเจ๊ก็โคตรหล่อ พี่ชาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฝากช่องด้วยนะครับ
อันนี้สายสีไหมเนี่ย
ไร้สังกัดดังซิ่งนะครับผ
ได้
<laughs>
ของ
ม
ค่ะ
เจ้านู้น
หนูหนูชอบรถคันนั้นมาก
นู้นสองเที่ยวผมไม่ได้ตั๋วนะ
อันนู้นแกถามราคาอยู่เมื่อกี้
ยังไม่ได้มาไง
หนูอยากได้แบบนั้น <laughs>
เพราะว่า มันจะหลงกันก็เลยเขาเขียนไว้แล้วมันจะ
แล้วก็
ตามให้แน่นี่
ได้
ยังไม่ได้สักคลิปกับเขาเลยนี่
ทั้ง ทั้งหมดผมสิบเจ็ด ทั้งไม่ได้ตั๋วสองใบ
ก็ติดยังไม่ได้กับเขาเลย
เฮ้ย ไม่กดสลับกล้องผิดขอโทษค่ะ
ครับสวัสดี อ่า ตอนเลิกงานแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไป
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
เอา
เจ๊เพิ่งเป็นฤทัย channel ค่ะ
<laughs>
นึกว่าเจพึ่งทำจริงกับเขา
อ๋อ
ไม่มีดำไงเราก็ต้องสวัสดีค่ะเจ๊เพิ่งเป็นฤทัย
โอ้ เนี่ยถ้าเจ
channel ค่ะ
ค่ะ
ถ้าทำเจพึ่งทำจริงเนี่ยโอ้ไม่ธรรมดานะนี่นะ
มันโมมีดำ สิไปเอาดำใส่ยืมไรสังกัดจะคันเปลี่ยน
<chuckles>
อ๋อเมื่อกี้ได้ช็อตเด็ดพากันหนีหมดเลย
หกสิบเจ็ดเนี่ย
อยู่นี่ได้แปดอยู่ ก็ หนูพากันไปนู่นพี่เนตรไม่ได้ไปเดี๋ยวพี่เนตรมานี่ไงโอเค
ครับ เอาตัวให้ผมยัง
ยังไม่ต้องให้หรอก
ไม่ต้องให้ก็ได้
ไม่ต้องให้หรอกเพราะว่ารู้อยู่
ก็จะรู้กันก็เช็คมาแจ้งแล้วไง
บอกแกแล้ว
บอกแล้วอ๋ออ๋อบอกแล้วใช่ไหมโอเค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 
แกแกเตรียมรถไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเขาว่าเขาไม่ได้เอาคุณปูกลับเลยใช่ไหม
เอากลับ
เอากลับไปด้วยเนี่ยเอารถไปด้วยอีกรอมัน
บันไดน่ะลงไว้อยู่อยู่อยู่แท็กแมคโครแล้วตอนนี้
เอ้าแล้วเขาเขาบอกว่าไหนเขาบอกว่าไอ้รถดำรถโอ้ยรถไอ้นั่นมันไม่มีลมดิ
นั่นแหละมีรองเครื่อง
รถไหน
รถรถไอ้แท่นเลิม
อ๋อแกถอยทะเลเขาอยู่ไว้กับแมคโครแล้ว
เอาเหรอ ก็นั่นแล้วบอกว่าไม่ได้เอากลับไม่ได้เอา
นี่กับเขานะ
สิบ
กลับมา
คันนี้คันสีม่วงใน
สิบห้าเที่ยว
สิบเจ็ด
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 ม่วงในสิบเจ็ดนะโอ
ม่วงได้สิบเจ็ด
้ เหลือสองคันนะ
อาร์มน่าจะสิบแปดนะ
คันคันสีแดงกับสีคันสีเหลือง
สีแดงกับสีเหลือง
สีแดงกับสีเหลืองอะไร
สีเหลือง
สีเหลืองสีแดงกับสีเหลืองจ้า
สีแดง
บ่ท่านมา
<laughs> ค่ะ
ซื้อไอ้นั่นให้หัวหน้าโจจัง
มันเมื่อยมันอ่อนลอยแอเล่ที่นี่เฮาละมันใจบ่ขาด
แกแก
อันที่นี่เดี๋ยว
แกไม่ย้อนแกขายแกทั้งฟ้า
นายที่นี่ยังไง แม่ยายบอกว่า
นี่เรามาฟัง
สปายไม่ใช่แอลกอฮอล์
บรรยากาศ บรรยากาศเลิกงานนะ
กินได้
บรรยาย
พี่ว่าไอ้จ้อยนะบอกว่า
มาแล้วครับไปสำหรับสีเหลืองนะครับเที่ยวสุดท้ายนะ
กินได้ ก็แม่ยายฉันบอกว่ามันบ่เป็นแอลกอฮอล์
จะเมาเหมือนกันนะครับ
หนูมาหนูมาหนูชอบเสียงหัวเราะเจ
โอ๊ย
โอ้น้องน้องมิ่งอันนี้ขึ้นไปสามพันกว่าเลย นี่อันนี้ยังเหลือ
นี่แหละ
ผมผมน้องอาม
ใช่คมน้องอามนั่นแหละเลยไล่ให้น้องอามไปเอา บ่มีอีหยังเมาม้อยแล้วเดี๋ยวนี้ได้ลงใหญ่โอยอยสดับหอยนี่มัดเรื่องใหญ่หอย
โอ้คาเมโรย
ขแม่เนาะขแม่ปิ๊งปุ๊บเลย เมียแต่ขแม่เลยจ้า
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าอ่ะเดี๋ยวนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องมิ่งด้วยนะคะน้องมิ่งดำซิ่งค่ะ
น้องมิ่งน้ำซิ่ง ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
มีคำถามอะไรก็ใต้โพสต์ไว้นะคะ
เอ้ย
ถ้าว่างเดี๋ยวจะเข้าไปตอบให้จ้ะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
เอ้ย ค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ